สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกับช่องสาวยูบ้านนา channel คือเก่า มื้อนี้สาวยูกาได้เดินทางท่านผู้ชมเลย มาต่างเมือง มาครั้งแรกเนาะขี่รถเลาะมาแต่ละบ้านแล้วก็ถามชาวบ้านเขา บ้านนี้ไปไสบ้านนี้ไปไสไปไสเนาะท่านผู้ชมเนาะต่อต่อต่อแต่ละบ้านไป แต่นี้สาวยูมาเห็นแม่น้ำ แล้วก็ แนมเห็นขัวข้ามท่านผู้ชมเลย ภาษาไทยก็น่าจะเอิ้นสะสะพานไม้ไผ่ สะพานไม้ไผ่ท่านผู้ชมเลยเขาชาวบ้านเขาเจ้าเฮ็ดไม้ไผ่ พอได้ไต่ขัวข้ามไปใส่อีกบ้านหนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ สาวยูจะถ่ายท่านผู้ชมเบิ่ง เป็นครั้งแรกอีกก็น่าจะบ่ได้ใช้หมดทุกคนทุกบ้านนะเขาเจ้าน่าจะเฮ็ดเป็นสะพานข้ามไปใส่ สวนเขาเนาะแล้วก็พอดีเป็นบ้านอีกบ้านหนึ่งข้ามไปฝั่งนั้น แต่ว่าสาวยูแนมเบิ่งมาแล้ว เอ่อเฮือนชาวบ้านทางนั้นล่ะบ่หลาย มันจะยับไปไกลอีกเติบหนึ่งเนาะแสดงว่าครัวนี้เขาเจ้าจะเฮ็ดข้ามไปให้หน้าเขาเพื่อเชื่อมต่อไปใส่เฮือน ประชาชนเนาะท่านผู้ชมเนาะไปไปเบิ่งนำกันเลย โอเคท่านผู้ชมตอนนี้สายุก็เดินทาง ลงมาจาก ฝั่งฝั่งซีฝั่งน้ำ เพื่อมาเบิ่งสะพานไม้ไผ่แล้วไต่ไปฮอดใจ สาวยูก็จะลองไต่ไปเบิ่งว่ามันจะไต่ไปฮอดฝั่งนั้นได้หรือบ่เนาะท่านผู้ชมเนาะ นั่นก็คือแม่น้ำอ่ายม แม่น้ำยมมาบาอ่าเมืองยมราชเลยมันก็เป็นแม่แม่น้ำยม ที่ไหลพะลงไปแล้วก็ไปเชื่อมต่อใส่ แม่น้ำเซบังไฟเนาะท่านผู้ชม นี่น่าจะเป็นครัวที่ชาวบ้านเฮ็ดไป เสื่อมเสียหายนาเขาเพราะแนมไปบ่มีเฮือนคนเนาะ มีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาเฮือนชาวบ้านประชาชนอีกบ้านหนึ่งก็จะข้ามไปทางนั้นท่านผู้ชม แต่มันน่าจะไกลจากบ้านคนอยู่ นี่คือสะพานไม้เบิ่งสยุจะลองข้ามไปเบิ่งได้บ่ เขาเจ้าน่าจะเฮ็ดข้ามไปใส่ สวนเขาเจ้าโอ้แน่นหนาอยู่ได้ท่านผู้ชม แน่นอยู่ พอมีแต่คนใต้ระบบเป็นหยัง นะเขาเฮ็ดน่าจะบ่อนตึกเบ็ดตึกมองเขาบอก โอ้ย คักคัก ครั้งแรกได้มาเดินสะพานไม้ไผ่ มันเป็นสะพานที่ทอดยาว เหน็บหนาว จะได้ลืมเลยเสียงเพลงนี่ตอนนั้นดังขนาด พาท่านผู้ชมอย่างเลาะสะพานอุ้ย เขาก็เอาไม้เอาเอาเอาเป่ามาแล้วเอาดินใส่ถม เพื่อบ่ให้มันปลิว ก็เป็นแม่น้ำไหลลงไปชาวบ้านก็จะเอาน้ำอยู่ในเหตุการณ์เกษตร ปลูกข้าว อ่าปลูกพืชปลูกผักเนาะเลี้ยงสัตว์ เพราะว่าชาวบ้านเขาเจ้ามืดบ้านเฮ็ดนาขายข้าว ไปเอามาต่อที่สะพานกันเลย ไปนะใด เนี่ยคือมีฮอต เขาเจ้ามาอันนั้นบ่นี่ เขาเจ้าน่าจะอ่า เขาเจ้าน่าจะเฮ็ดอันนั้นท่านผู้ชม เฮ็ดบ่อนตึกกระดุงบ่ เป็นเถียงนาเขาเนาะ เป็นเถียงซุน เป็น ครัวก็จะข้ามไปพุ่น ไปเบิ่งนำกันนี่แหละสาวยูจะพาท่านผู้ชมข้ามไปส่ำใดได้ส่ำใดเนาะ ขอไปแหน่เด้อลูกหลานขอมาเยี่ยมยามขอข้ามไปแหน่เด้อ เป็น ไปข้ามไปก่อน ขอข้ามไปเด้อ โอ้หักแน่นหนาคักนะท่านผู้ชมเอ้ย อืม สายน้ำเขาจะเฮ็ดเป็นจุดเป็นจุดบ่อนตึกกระดุงค่ะท่านผู้ชม บ่อนไปยืนตึกกระดุงเอากระดุงตึก สาวยูขี่รถมาแล้วแนมมาเห็นขัวสาวยูก็เลยถามชาวบ้านเขา ชาวบ้านก็เลยว่าเจ้าจะข้ามก็ต้องขี่รถกลับแล้วก็จะมีเฮือนหลังหนึ่งเนาะ ลงตัวหน้าเฮือนหลังนั้นเขาเจ้าว่า เดี๋ยวมาทางนี้ก็จุดหนึ่งเขาเจ้าเฮ็ดบ่อนตึกกระดุง เรากระดุงมาตึก ยามน้ำขึ้นยามน้ำลง จะได้ปลาโอ้ยอมว่าบ่ขัวนี่แน่น เพราะว่าถ้าเฮาย่างซื่อๆนะบ่เป็นหยังเฮาบ่ได้ขี่รถจักร ย่างมันก็ขี่บ่ได้เนาะท่านผู้ชม โอ้คักหลาย คัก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  เป็นบ่อนหาปูหาปลาของชาวบ้านเลย เดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็น ข้ามไป โอ้นี่ หายากที่จะเห็นน้ำไปโอ้ยมีตัวปลา น้ำที่มีแมงไม้ลิ่นลิ่นอันนี้ท่านผู้ชมเขาเอิ้นว่าหยัง มันต้องเป็น แบบธรรมชาติดั้งเดิมแล้วจังเห็น แมงไม้ที่มันลิ่นหน้าน้ำตัวดำๆเลยเนาะ ใครสังเกตเห็นก็จะ เห็นเด้ๆๆตื่นคนได้เขาก็พากันลี้แต่ในหัน นั่นเด้ เด้ลิ่นน้ำยาวๆอยู่เนาะ ข้ามได้ท่านผู้ชม มันแน่นหนาอยู่เพราะเจ้าส้มแซมข้างในเนาะ เฉพาะข้ามนี่โอเคน้ำหนักเบาๆคือสาวยูนี่ ข้ามได้แน่นอน ไม่มีปัญหาหยัง เห็นตกลงไปก็เลิกเติบท่านผู้ชมเลย แนมบ่เห็นขี้ดินก็มันแนมบ่เห็นนั่นหาดทรายอะนะ ขอข้ามนี่เด้อลูกหลานขอข้ามไปเบิ่งแน่ แล้วจะข้ามกลับมา เอ้ยมันบ่ได้เป็นตาย้านหยังเนาะ เฮาแค่เฮาลอยน้ำเป็นแล้วมันบ่เป็นตาย้านหยังดอก ถ้าเฮาลอยน้ำบ่เป็นละย้าน แม่น้ำไหลไป งามหลายท่านผู้ชม โอ้สุดยอด ถ่ายรูปจากบาทละก่อนเมือง งามงามงาม ป่าหน่อไม้ ก่อหน่อไม้จะเลียบแคมฝั่งเพราะว่าวิถีชีวิตชาวบ้านดังเดิมสมัยแต่ก่อน บ้านเก่าบ้านแก่นี่เนาะเขาเจ้าจะปลูกกอไผ่ ไผ่บ้านนี่ท่านผู้ชมกอหน่อไม้ไผ่บ้าน อ้อมเลยแหละ แคมตะลิ่งนี่เพื่อ อ่ากันดินเจื่อนดินเชาะเนาะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็เอาไว้ใช้เฮ็ดหัว คนสมัยแต่ก่อนเขาเจ้าเอามาเฮ็ดหัวเอามาเฮ็ดตู้เอามาเฮ็ดเถียงนาเขาเจ้าก็จะมาเซาะเด้นี่ เซาะเป็นแผ่นไปนี่แหละท่านผู้ชมแล้วก็เอามา เฮ็ดเนาะ เบิ่งท่านผู้ชมสาวยูก็สิพาท่านผู้ชมย่าง โอ้มาฮอดนี่ละไม้ลำเดียวบัดนี้ เด้ข้ามบ่ได้บัดนี้ ข้ามบ่ได้ย้อนว่าเขาเอา น้ำมันมาตันท่านผู้ชม มาตันทางอ่ะบ่ให้เอาข้ามไป อาจารย์เราก็จะข้ามไปได้คือกันเนาะถึงจะเป็นไม้ลำเดียวก็อย่าเอามีแนวจับนี่ท่านผู้ชมนี่ เอามีแนวจับ เออแสดงว่าข้ามบ่ได้ถ้าเอาไม้นี่ออกแล้วแสดงว่าข้ามได้ เขาบ่อยากให้คนข้ามไปสวนเขาเนาะว่าซั่นซะ โอ้ถือว่าโอเคท่านผู้ชม วิถีชีวิตอ่าภูมิปัญญาเขาเจ้าก็ถือว่า ใช้ได้เนาะ เฮ็ดขัวข้าม คัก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  ท่านผู้ชมสาวยูจะพาท่านผู้ชมย่างข้าม ย่างข้ามขัว ย่างกลับไปบัดนี้ท่านผู้ชมเลย ย่างกลับ จากย่างไปแล้วก็ย่างกลับ ขัวไม้ เบิ่งนำกันเด้อ สายน้ำ ขัวไม้ท่านผู้ชม เนี่ยสายน้ำ เย็นสบายเย็นสบายชาวนา ย่างข้ามแล้วมันท่านผู้ชม โอ้คักขนาดเลย โดนแล้วบ่ได้มาเบิ่งสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ คักอีหลีท่านผู้ชม ขี่รถจักรมาเลย แนมเห็นขัว โอ้เขาคือมีขัวข้ามว่ะผ่านมาคือบ่เคยเห็น เลย ตอนนี้จะพาท่านผู้ชมย่างข้าม นี่ขัวทางหลังสาวยูท่านผู้ชม เห็นบ่สะพานทางหลังสาวยูอ่ะ นี่สาวยูจะพาท่านผู้ชมย่างกลับคืนย่างข้ามเนาะ ตอนขามาจะถ่ายตอนย่างมา ขากลับข้ามได้บ่ ไปว่าห้าเราปัดเขาเจ้าเอาไม้มามากันไว้นะเอาไม้หนามมากันไว้ท่านผู้ชม เขาก็เลยข้ามบ่ได้ข้าเจ้าสาวยูก็จะไปยืนฝั่งนั้นได้คือกันเนาะเพราะว่าข้าย้อนไม้หนามมาละ ไปเราเดินทาง กลับพักนั้น พักเที่ยวมาครั้งแรกแล้วเนาะ ไป มาลุยน้ำกันเลย ว้ายเกือบ ตกใจตืบท่านผู้ชมบ่เป็นหยัง มา อุ้ยยิ้มอุ้ยยิ้ม ข้ามขวามานำกันเด้ ข้ามขวามานำกันนะท่านผู้ชม ไป ไป ข้ามไปด้วยกัน บรรยากาศ ให้ท่านผู้ชมเบิ่ง บรรยากาศอยู่กลางขัว บรรยากาศกลางน้ำ น้ำไหล คักคัก อึ๊บอ่าเขาเจ้าก็เอาหินมาตั้ง เพื่อให้มันแน่นท่านผู้ชม อ่า โอเค แน่นตึบ เพราะว่าเขาซ้ำใช้ยาง ไปให้ไปหน้าถือว่าโอเค เดี๋ยวมาฮอดฝั่งเรียบร้อยบัด อู้คักหลาย เย็นเย็นเย็น เย็นคักเย็นคัก โอเค คลิปนี้เชียวยุ่งกับพาท่านผู้ชมมาเลาะย่างข้ามขัว ภูมิปัญญาชาวบ้านวิถีชีวิตเขาเจ้าเฮ็ดขัวข้ามไปใส่ฝั่งนั้นเพื่อจะไปให้ไปสวนเขาเนาะ อ่าว่าเขาเจ้าเฮ็ดขัวไม้ข้ามโดยการเอาไม้ไผ่ เอามาเลียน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 กันแล้วก็เอาไม้มาซักซักซักแล้วก็ เอา เป๋าที่บรรจุด้วยดินเนาะ เอามาให้รับน้ำหนักเพื่อจะดึงถ่วง เพื่อบ่ให้มันปลิวมันไปตามกระแสน้ำ อ่าคลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมย่างเลาะเนาะท่านผู้ชมย่างเลาะข้ามขัว แล้วพาท่านผู้ชมเบิ่งบรรยากาศ จะหาเห็นยากแล้ว เพราะว่าทุกมื้อนี้ถ้าบ่ออกบ้านนอกบ้านนาแล้วก็บ้านที่มีสายน้ำแบบนี้ เฮาก็จะบ่เห็นเนาะท่านผู้ชม ขัวไม้น้อยๆแบบนี้เนาะ โอเค พบกันใหม่คลิปต่อไปเด้อท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้สาวยู้ได้เฮ็ดคลิป แล้วก็มีกำลังใจในการเดินทางเนาะท่านผู้ชมเนาะ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปต่อไปเด้อ